สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่หายาก ราคาแพง มาให้ท่านผู้ชมได้ดู เหรียญนี้เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ ชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้ ไม่มีตัวหนังสือไม่มีตัวเลข หมายถึงด้านหลัง ทำไมไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีตัวเลข ตัวหนังสือเรียนปกติก็จะมี คำว่าประเทศไทย พศ กับตัวเลขพศ แต่เหรียญนี้ไม่มี คำว่า ประเทศไทย พศและตัวเลขพศ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วสิ ว่าเหรียญนี้เป็นแบบไหน ราคาเท่าไหร่ ก็มาดูกันนะครับ อย่าช้า ดูแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา หรือท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของกับเหรียญนี้ ก็ลองเม้นมาดูเราจะให้ช่องทางในการ พูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขาย เกี่ยวกับราคา นะครับแน่นอนที่สุดนะครับราคา มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขาย ตกลงกัน ถ้าคนซื้อคนขายตกลงกันได้ ราคาทั้งสองขายทั้งสองฝ่าย ทั้งคนซื้อคนขายพอใจ ก็จะได้ซื้อขายกัน ก็ไปดูเลยนะครับเหรียญแบบนี้หายาก ราคาแพง คำว่าประเทศไทยไม่มี คำว่าพศตัวเลขพศ ก็ไม่มี สังเกตเห็น มีเงาเหมือนเงาของ พระบรมรูป ของรัชกาลที่สิบ เหรียญนี้ส่งไปประเมินราคา มีช่องช่องหนึ่ง รับซื้อเราก็ส่งไปประเมินราคา เขาบอกว่า ถ้าเป็นของแท้เป็นเหรียญแท้ เขารับซื้อราคาหนึ่งพัน แต่ทางช่องของเราไม่สน จะเป็นเหรียญแท้เหรียญปลอม ถ้าเราสังเกตได้ มีเงาของพระบรมรูปแบบนี้ เราก็รับซื้อเหมือนกัน รับซื้อมากกว่า หนึ่งพัน แน่นอน แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มหน้าเดียว ราคาหลักพันตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน เลยทีเดียว ตามสภาพ ไม่มีของปลอม ถ้าของปลอมจะไม่มีเงาของพระบรมรูปแน่นอนนะครับครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ